จากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปส่งผลให้เกิดการระบาดของศัตรูพืชเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดความเสียหายแก่การเกษตรและเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมาก กรมส่งเสริมการเกษตรจึงมีนโยบายให้จัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เพื่อเป็นกลไกในการถ่ายทอดความรู้ด้านการจัดการศัตรูพืช แก้ไขการระบาดศัตรูพืชให้แก่เกษตรกร และเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของเกษตรกรในชุมชน โดยเน้นการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมตามกระบวนการของโรงเรียนเกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรสามารถจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างครบวงจรและยั่งยืน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลสวนแตง อำเภอละแม จังหวัดชุมพร เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนที่ประสบความสำเร็จ ในการบริหารจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างครบวงจร โดยจัดตั้งขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีที่ทำการกลุ่มตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่ง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสวนแตง อำเภอละแม จังหวัดชุมพร ห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่ทำให้สมาชิกสามารถเดินทางไปมาได้อย่างสะดวก มีสถานที่กว้างขวาง เพียงพอสำหรับการดำเนินกิจกรรมต่างๆของสมาชิก โดยมีสมาชิกทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสอง ราย มีคณะกรรมการที่ช่วยในการขับเคลื่อนและมีส่วนร่วมในการดำเนินงานของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน
เราก็ได้ดำเนินกิจการมาอย่างต่อเนื่องในการผลิตเชื้อไตรโคเดอร์มาเพื่อแบ่งปันให้กับชาวบ้านในชุมชนตำบลสวนแตงได้ได้ใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาในการจัดการโรคเชื้อราในพืชของชาวบ้านนะครับ
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลสวนแตง มีแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชจำนวน สอง แปลง ได้แก่ แปลงยางพาราของนายอดิศักดิ์ ยมสุขี และแปลงทุเรียนของนางธัญผล ชลสาคร ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสวนแตง อำเภอละแม จังหวัดชุมพร เพื่อให้สมาชิกเข้ามาเรียนรู้และฝึกปฏิบัติการสำรวจการระบาดของศัตรูพืชสำหรับการดำเนินงานของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลสวนแตงนั้น มีการสำรวจสถานการณ์ศัตรูพืชและเตือนการระบาดศัตรูพืช โดยมีการสำรวจในแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อเฝ้าระวังการระบาดศัตรูพืชโดยรายงานให้สำนักงานเกษตรอำเภอทราบ เพื่อนำข้อมูลไปทำข้อมูลการเตือนการระบาดให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ ให้เฝ้าระวังการระบาดและบันทึกข้อมูลการระบาด สมาชิกมีการจัดกระบวนการเรียนรู้อยู่เป็นประจำอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง โดยมีประเด็นการจัดกระบวนการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง การจำแนกศัตรูพืชที่พบในพื้นที่ เพื่อให้สมาชิกสามารถจำแนกชนิดของศัตรูพืชและศัตรูธรรมชาติได้ ทราบถึงลักษณะการเข้าทำลายและสภาพแวดล้อมในการระบาด และวิธีการป้องกันกำจัด สอง การถ่ายทอดความรู้การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน ไอ พี เอ็ม เพื่อให้สมาชิกสามารถเลือกวิธีการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชได้อย่างเหมาะสม และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด สาม มีการผลิตขยายศัตรูธรรมชาติ เพื่อลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร เช่น เชื้อราไตรโคเดอร์มา เชื้อราบิวเวอเรีย และเชื้อราเมทาไรเซียม นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดความรู้ด้านอื่น ๆ ที่สมาชิกมีความสนใจ เช่น การผลิตปุ๋ยหมักไม่กลับกอง การจัดการดินและปุ๋ย และการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน สำหรับการผลิตสารชีวภัณฑ์เพื่อใช้ควบคุมศัตรูพืช ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่ทำการเกษตรเป็นหลัก ทำให้เกิดปัญหาในการระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืช ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลสวนแตง มีการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา เชื้อราบิวเวอเรีย และเชื้อราเมทาไรเซียม จำหน่ายให้แก่เกษตรกร โดยมีนายอดิศักดิ์ ยมสุขี รองประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เป็นแกนนำหลักในการผลิต
เราสามารถที่จะผลิตหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาชนิดสดขึ้นมาเองได้นะครับ โดยเราได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยี และการอารักขาพืชจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มาสอนให้เราทำหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาขึ้นมาเอง หัวเชื้อไตรโคเดอร์มาที่เราผลิตได้นะครับ จะเป็นหัวเชื้อที่สดใหม่ แล้วก็มีคุณภาพ เมื่อนำมาหยอดใส่อาหารเลี้ยงเชื้อ เราได้ไตรโคเดอร์มาที่มีคุณภาพ สามารถนำไปจัดการกับโรคพืชได้จริง แล้วก็ได้รับการยอมรับในตลาด นอกจากทางศูนย์จะผลิตเชื้อไตรโคเดอร์มาเพื่อการจำหน่ายแล้ว ยังเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับเกษตรกรที่สนใจที่จะผลิตเชื้อไตรโคเดอร์มาเองได้ได้เข้ามาเรียนรู้
จากการดำเนินงานของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลสวนแตงนั้น ส่งผลให้เกษตรกรตำบลสวนแตงและเกษตรกรในพื้นที่ ได้รับการถ่ายทอดความรู้และมีทักษะการจัดการศัตรูพืช เกษตรกรมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการศัตรูพืชร่วมกันและนำไปปฏิบัติในแปลงเกษตรของตนเองได้